เด็กชายยากจนคนหนึ่งแบกน้องตัวเล็กๆไปขายขนมปังทุกวันในตลาด แต่ใครจะรู้ว่าเพียงแค่ค่ำคืนหนึ่ง โชคชะตากลับพาเขาไปเจอกับชายแปลกหน้าผู้มั่งคั่ง และคำพูดประโยคเดียวของชายคนนั้นทำให้ทั้งตลาดต้องหยุดนิ่ง หัวใจเด็กชายแทบแตกสลาย ความจริงที่ถูกปกปิดมานานกำลังจะถูกเปิดเผยในค่ำคืนนี้ แต่เมื่อความลับถูกเปิดออกมา มันอาจไม่ใช่สิ่งที่เด็กชายอยากได้ยินเลยก็ได้ เด็กชายตัวเล็กหอบตะกร้าเก่า ในตะกร้ามีขนมปังแข็งๆวางเรียงกัน แขนเล็กๆนั้นยังต้องอุ้มน้องสาววัยขวบกว่าแนบอก เสียงร้องหิวของน้องดังเบาๆสั่นสะท้านหัวใจ แดดบ่ายร้อนจัด เหงื่อไหลท่วมแผ่นหลังจนเสื้อผ้าชุ่มเปียก กลิ่นฝุ่นถนนผสมกลิ่นขนมปังแห้ง ลอยแตะจมูกจนเวียนหัว เด็กชายเดินไปตามตลาด เสียงผู้คนตะโกนขายของดังระงม แต่ไม่มีใครหันมามองขนมปังเก่าๆของเขา น้องสาวร้องไห้หนักขึ้น เด็กชายกัดฟันแน่นน้ำตาคลอ พยายามกล่อมให้น้องสงบ ทันใดนั้น เสียงเครื่องยนต์รถหรูคันหนึ่งดังขึ้นใกล้ๆ ผู้คนต่างหันไปมอง รถสีดำเงาวับจอดเทียบตรงตลาด ชายร่างสูงในชุดสูทก้าวลงมา กลิ่นน้ำหอมแพงแตะจมูกชัดเจน ขัดกับกลิ่นเหงื่อและฝุ่นที่เกาะตัวเด็กชาย ดวงตาของเด็กชายเผลอมองไป หัวใจเต้นแรงโดยไม่รู้สาเหตุ ทันทีที่สายตาของชายในสูทหันมาสบ เหมือนเวลาหยุดนิ่ง ดวงตาคมคู่นั้นเบิกกว้าง ริมฝีปากสั่นเล็กน้อย ราวกับเห็นภาพที่ไม่น่าจะเจอ เด็กชายไม่เข้าใจ เขายกขนมปังขึ้นสูง พยายามตะโกนขายด้วยเสียงสั่นเครือ คนรวยในชุดสูทไม่ขยับ เขาจ้องเด็กชายราวกับถูกสะกด มือข้างหนึ่งกำแน่น อีกข้างสั่นไหวอย่างควบคุมไม่ได้ เสียงน้องสาวร้องโหยหวนก้องในอากาศ ทำให้ใบหน้าของชายคนนั้นซีดเผือดลงทันตา ความเงียบปกคลุมรอบๆ แม้แต่เสียงตลาดก็เหมือนหายไป เด็กชายยืนนิ่ง ไม่รู้ว่าทำไมคนแปลกหน้าคนนี้ ถึงมองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความตกใจและเจ็บปวด เด็กชายกอดน้องแน่นขึ้น หัวใจเต้นถี่ ไม่เข้าใจว่าชายแปลกหน้าในชุดสูทกำลังคิดอะไร ชายคนนั้นยกมือขึ้น เหมือนจะก้าวเข้ามาใกล้ แต่ก็หยุดชะงักกลางทาง เสียงหายใจของเขาหนักและรวดเร็ว เหมือนกำลังต่อสู้กับบางอย่างภายในใจ เด็กชายยื่นขนมปังออกไป เสียงสั่นเครือดังลอดริมฝีปาก คุณลุงซื้อขนมปังหน่อยครับ มือเล็กๆที่สั่นไหวทำให้ชิ้นขนมปังแทบหล่นลงพื้น ชายในชุดสูทจ้องไปที่มือนั้น มองผ่านไปยังดวงตากลมโตที่เปื้อนน้ำตา แล้วเผลอก้าวเข้ามาใกล้อีกครั้ง ผู้คนในตลาดเริ่มซุบซิบ บางคนจ้องรถหรูด้วยความสงสัย บางคนมองเด็กชายด้วยสายตาสงสาร เด็กชายก้มหน้าลง รู้สึกอับอายที่เสื้อผ้าขาดวิ่น เท้าเล็กๆดำคล้ำจากการเดินเท้าเปล่า เขารู้สึกได้ถึงสายตาหลายคู่ที่จ้องมา เหมือนถูกกรีดแทงลงกลางใจ ความร้อนเผาแล่นขึ้นข้างแก้ม ชายคนนั้นก้าวเข้ามาใกล้ สายตายังคงไม่ละไปจากเด็กชาย ริมฝีปากสั่นเบาๆ ก่อนจะเอื้อนเอ่ยด้วยเสียงแหบพร่า เจ้าชื่ออะไร เด็กชายเงยหน้าขึ้น สบตาอย่างไม่มั่นใจ เสียงสั่นตอบออกมาเบาๆ ผมชื่อแทนครับ ทันทีที่คำตอบหลุดออกมา ชายในชุดสูทเหมือนถูกกระแทกกลางอก เขาชะงักดวงตาสั่นไหวหนัก เหมือนชื่อที่ได้ยินนั้นมีความหมายบางอย่าง แล้วน้องล่ะ เสียงถามแผ่วเบา ชื่อแพรครับ เด็กชายตอบ พลางก้มลงมองน้องสาวที่หลับไหล หลังร้องไห้จนหมดแรง ใบหน้าของชายในสูทขาวซีด เขาเอามือกุมอก ความทรงจำบางอย่างแล่นเข้ามาในหัว ภาพหญิงสาวยิ้มอ่อนโยน เสียงทานกล้องแผ่วเบาในค่ำคืนเก่าๆ เขาสะบัดหัวแรง เหมือนจะปัดภาพนั้นทิ้ง แต่ยิ่งสะบัดภาพยิ่งชัด ยิ่งบีบคั้นลมหายใจ เด็กชายยังคงยืนรอ ดวงตากลมโตจับจ้องด้วยความหวังเพียงเล็กน้อย เพียงแค่ขายขนมปังได้สักชิ้น ก็จะมีเงินซื้อนมให้น้องกิน แต่ความเงียบยาวนานทำให้เด็กชายรู้สึกอึดอัด ฝีเท้าของเขาเริ่มจะถอยหลัง เหมือนจะเดินหนี ทันใดนั้น ชายในชุดสูทเอื้อมมือออกไป คว้าแขนเล็กนั้นไว้แน่น เด็กชายสะดุ้ง ดวงตาเบิกกว้างด้วยความตกใจ หัวใจเต้นรัวเหมือนจะหลุดออกจากอก เสียงรอบข้างเงียบลง ทุกคนในตลาดหันมามองภาพตรงหน้า ปล่อยผมนะครับ เสียงเด็กชายดังขึ้น ดวงตาเริ่มมีน้ำตาคลออีกครั้ง แต่ชายคนนั้นกลับพูดด้วยเสียงสั่น เจ้าเหมือนแม่ของเจ้าเหมือนมาก คำพูดนั้นทำให้เด็กชายชะงัก เขาไม่เข้าใจว่าหมายถึงอะไร หัวใจกลับยิ่งเต้นแรงจนเจ็บ ชายในชุดสูทยืนมองอย่างเจ็บปวด น้ำตาที่เขาไม่เคยปล่อยไหลในชีวิต กลับร่วงหล่นลงมาทีละหยด กลางตลาดที่มีผู้คนนับสิบจ้องอยู่ เด็กชายยืนแข็งทื่อ ไม่รู้จะทำอย่างไร ในหัวเต็มไปด้วยความสับสน เสียงน้องสาวร้องไห้ขึ้นอีกครั้ง ยิ่งทำให้บรรยากาศอึดอัดจนหายใจไม่ออก ชายคนนั้นคุกเข่าลงตรงหน้า อยู่ในระดับเดียวกับเด็กชาย สายตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด ส่องตรงเข้าสู่ดวงตาของเด็ก เจ้าคือลูกของข้าใช่หรือไม่ เสียงนั้นสั่นจนแทบฟังไม่ออก เด็กชายเบิกตากว้าง สมองว่างเปล่า ไม่เข้าใจว่าคำพูดนั้นหมายถึงอะไร เขาหายใจหอบถี่ เหมือนอากาศรอบตัวหายไป เสียงผู้คนซุบซิบดังขึ้น เต็มไปด้วยความตกใจและสงสัย เด็กชายพยายามพูดออกมา แต่เสียงขาดหายกลางลำคอ ร่างกายสั่นสะท้านจนแทบยืนไม่ไหว มือของชายคนนั้นจับแขนเล็กแน่นขึ้น ดวงตาแดงก่ำ น้ำตาไหลรินอย่างไม่อายใคร บรรยากาศรอบตลาดเงียบงัน เหมือนโลกทั้งใบหยุดหายใจ เหลือเพียงเสียงหัวใจที่เต้นแรง และเสียงสะอื้นที่ดังออกมาจากอกของชายในชุดสูท เด็กชายตัวเล็กยืนอึ้ง ความจริงบางอย่างกำลังคืบคลานเข้ามา พร้อมกับความรู้สึกที่เขาไม่เคยสัมผัส ทั้งหวาดกลัวทั้งสับสน และทั้งเจ็บปวดอย่างบอกไม่ถูก เสียงเครื่องยนต์รถหรูยังคงก้องเบาๆ เป็นเสียงเดียวที่แทรกเข้ามาในความเงียบที่กดดัน ทุกคนในตลาดยังคงจับจ้อง ราวกับกำลังเฝ้ามองเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดขึ้น และในวินาทีนั้นเอง เด็กชายเริ่มรู้สึกได้ว่า ชีวิตของเขากำลังจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เด็กชายแทนยืนนิ่ง ร่างกายแข็งทื่อเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้นดิน น้องสาวในอ้อมกอดขยับตัว ส่งเสียงร้องเบาๆอย่างหิวโหย แต่เสียงนั้นกลับเหมือนห่างไกล จมหายไปในความเงียบกดดัน สายตาของผู้คนยังจับจ้อง ความสงสัยและความตกใจสะท้อนอยู่ในทุกคู่ตา บางคนยกมือปิดปาก บางคนเบิกตาโตไม่เชื่อสิ่งที่ได้ยิน ชายในชุดสูทยังคุกเข่าอยู่ตรงหน้า เขาจับแขนเล็กของแทนแน่น น้ำตาที่ไหลไม่หยุดทำให้ใบหน้าดูบิดเบี้ยว เหมือนคนที่สูญเสียบางสิ่งสำคัญไปนาน เจ้าต้องเป็นลูกข้าแน่ๆ เสียงนั้นพร่ำออกมาช้าๆ แต่หนักหน่วงจนแทงทะลุเข้าไปในใจเด็กชาย แทนส่ายหัวเบาๆ ไม่ ไม่รู้ครับ ผมไม่มีพ่อมีแต่แม่ คำว่าแม่ทำให้หัวใจของชายในสูทเหมือนถูกมีดกรีด เขาเงยหน้าขึ้นช้าๆ สายตาสั่นไหวอย่างควบคุมไม่ได้ แม่ของเจ้าชื่ออะไร เขาถามเสียงแผ่ว เหมือนกลัวคำตอบที่จะได้ยิน แทนกำแขนเสื้อเก่าๆของตัวเองแน่น ริมฝีปากเม้มสั่น สุดท้ายเสียงเล็กๆก็ดังออกมา แม่ชื่อมาลัยครับ ทันทีที่ชื่อนั้นหลุดออกจากปาก ชายในชุดสูทหน้าซีดเผือด ร่างกายสั่นไหวเหมือนถูกฟ้าผ่า หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบทะลุอก ภาพหญิงสาวคนหนึ่งแล่นกลับมาในหัว ใบหน้าของเธออ่อนโยน รอยยิ้มที่เขาเคยโอบกอด เสียงหัวเราะที่ยังดังก้องอยู่ในความทรงจำ เขาทรุดลงกับพื้น มือกุมอกแน่น น้ำตาหยดลงบนพื้นปูนเย็นเฉียบ มาลัยเจ้าหายไปไหน ทำไมถึงไม่บอกข้าเลย เสียงสะอื้นพรั่งพรูทำให้ผู้คนรอบๆขนลุก ไม่มีใครเคยเห็นมหาเศรษฐีผู้ยิ่งใหญ่ ร้องไห้อย่างหมดสภาพเช่นนี้ แทนยืนมองด้วยความงุนงง เขาไม่เข้าใจว่าทำไมชายแปลกหน้าคนนี้ ถึงรู้จักชื่อแม่ของเขา หัวใจเด็กชายเริ่มสั่น กลัวสิ่งที่จะตามมา เพราะความจริงที่เขาไม่เคยคิดว่าจะถูกเปิดเผย น้องสาวร้องไห้ดังขึ้นอีกครั้ง แทนรีบก้มลงกล่อม เสียงสะอื้นเล็กๆของน้อง ทำให้เขาต้องกลับมาสู่ความเป็นจริง ชายในชุดสูทเงยหน้ามอง สายตาเต็มไปด้วยความอ่อนล้าและรักที่ล้นทะลัก เขาเอื้อมมือจะสัมผัสแก้มน้องสาว แต่แทนรีบดึงตัวน้องเข้าหาอกแน่น ดวงตาเต็มไปด้วยความระแวง อย่ามายุ่งกับน้องผม เสียงสั่นเครือแต่หนักแน่น สะท้อนออกมากลางความเงียบ ชายคนนั้นชะงัก มองเด็กชายด้วยสายตาเจ็บปวด ราวกับถูกปฏิเสธจากเลือดเนื้อของตนเอง ผู้คนในตลาดเริ่มกระซิบหนักขึ้น คำถามมากมายลอยไปมา เขาเป็นพ่อจริงหรือ เด็กนี่เป็นลูกมหาเศรษฐีหรือเปล่า ทำไมไม่เคยมีใครรู้มาก่อน เสียงซุบซิบแทรกเข้าหูแทน แต่ทุกคำเหมือนคมมีด บาดลึกลงในใจทีละน้อย เขารู้สึกเวียนหัว เหมือนโลกกำลังหมุนรอบตัว ขาทั้งสองสั่นจนแทบยืนไม่อยู่ เจ้าต้องไปกับข้า เสียงเข้มดังขึ้น แฝงด้วยความหวาดกลัวที่จะสูญเสียอีกครั้ง แทนเบิกตากว้าง เขาก้าวถอยหลังทันที กอดน้องแน่นจนตัวสั่น ไม่ผมไม่ไปผมมีแค่แม่ คำตอบนั้นทำให้บรรยากาศตึงเครียด ใบหน้าของชายคนนั้นบิดเบี้ยว ระหว่างความเจ็บปวดและความโกรธที่คุมไม่อยู่ มือของเขายื่นออกมา เหมือนจะคว้าตัวเด็กชายไว้ แต่เสียงตะโกนของใครบางคนก็ดังขึ้น ปล่อยเด็กเดี๋ยวนี้ คนขายของแถวนั้นวิ่งเข้ามา จับแขนชายในสูทไว้แน่น ผู้คนรอบๆเริ่มเข้ามาล้อม เพื่อปกป้องเด็กชายและน้องสาว ชายคนนั้นหันขวับ สายตาคมกริบจ้องทุกคน แต่ดวงตาแดงก่ำเต็มไปด้วยน้ำตา ไม่มีใครถอยแม้ก้าวเดียว แทนหายใจถี่ มือเล็กๆกำเสื้อจนยับ เหงื่อไหลท่วมจนแสบตา เขารู้ว่าไม่สามารถยืนนิ่งอยู่ได้อีก ทันทีที่ฝูงชนดึงความสนใจไปจากชายคนนั้น แทนรีบวิ่งฝ่าฝูงชนออกไป กอดน้องแน่นจนแทบหายใจไม่ออก เสียงตะโกนดังไล่หลัง แทนกลับมาข้าคือพ่อของเจ้า เสียงนั้นก้องสะท้อนในหัวเด็กชาย ทำให้หัวใจบีบแน่น แต่ขาเล็กๆยังวิ่งต่อไปไม่หยุด ลมหายใจหอบถี่ เสียงหัวใจดังรัวในอก ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและสับสน เขาวิ่งจนสุดตลาด จนเสียงผู้คนเริ่มเลือนหาย เหลือเพียงเสียงสะอื้นของตัวเองและน้องสาว เขาทรุดลงข้างกำแพงเก่า ร่างเล็กหอบหายใจแรง น้ำตาไหลพรากออกมาอย่างห้ามไม่อยู่ คำว่าพ่อก้องในหัวซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทำให้หัวใจเด็กชายแตกสลาย เขาไม่รู้ว่าควรเชื่อหรือไม่ ไม่รู้ว่าควรดีใจหรือหวาดกลัว น้องสาวในอ้อมแขนหลับไปแล้ว ใบหน้าเปื้อนน้ำตาเล็กๆ ทำให้แทนก้มลงจูบหน้าผากน้องเบาๆ เขาสัญญากับตัวเองเสมอ ว่าจะปกป้องน้องไม่ว่าต้องเจออะไร แต่วันนี้โลกทั้งใบเหมือนกำลังทดสอบคำสัญญานั้น เสียงเครื่องยนต์ดังใกล้เข้ามาอีกครั้ง แสงไฟหน้ารถส่องกระทบกำแพง เงาของเด็กชายและน้องสาวทอดยาว สั่นไหวเหมือนภาพฝันร้าย แทนตัวแข็งทื่อ ดวงตาเบิกกว้างด้วยความกลัว เขารู้ว่าคนคนนั้นยังตามมา และความจริงที่ซ่อนอยู่กำลังจะเปิดเผยออกมาอย่างเลี่ยงไม่ได้ ไฟหน้ารถส่องแสงจ้าทำให้เด็กชายต้องยกแขนขึ้นบังตา หัวใจเต้นแรง ร่างกายแข็งทื่อเหมือนถูกตรึงไว้กับที่ เสียงประตูรถเปิดออก ช้าช้าชัดเจนในความเงียบกลางคืน ก้าวเท้าที่หนักแน่นดังขึ้น รองเท้าหนังแพงสะท้อนเสียงกับพื้นถนน ใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามาทุกวินาที แทนกอดน้องแน่น แผ่นหลังชื้นเหงื่อ มือเล็กๆสั่นจนแทบหลุดแรงกอด เงาร่างสูงทอดยาวบนกำแพง คลุมทับร่างเล็กๆที่กำลังสั่นไหว เหมือนเงามืดที่พร้อมจะกลืนกิน เสียงทุ้มต่ำดังขึ้น สั่นเครือแต่เต็มไปด้วยอำนาจ แทน ข้าไม่ให้เจ้าหนีอีกแล้ว เด็กชายส่ายหัวแรง น้ำตาไหลอาบแก้ม เสียงสั่นพร่าดังลอดริมฝีปาก ผมไม่ไปผมมีแค่แม่ ชายในชุดสูทยืนนิ่ง สายตาคมจ้องไม่กระพริบ ราวกับจะเจาะลึกเข้าไปในหัวใจของเด็ก แม่ของเจ้าปิดบังความจริง เธอพรากเจ้าจากข้า ข้าไม่ยอม อีกแล้ว คำพูดนั้นเหมือนคมมีด บาดลึกลงในใจแทน ความสับสนประดังเข้ามา ทั้งกลัวทั้งโกรธ ทั้งไม่เข้าใจว่าทำไมทุกอย่างต้องเกิดขึ้นกับเขา เสียงน้องสาวขยับตัว ร้องไห้เบาๆ เสียงนั้นเหมือนตอกย้ำให้แทนต้องยืนหยัด เขากอดน้องแน่นขึ้น เงยหน้ามองด้วยดวงตาแดงก่ำ แม่ไม่เคยโกหก แม่บอกแค่ว่าพ่อทิ้งไป ชายในชุดสูทชะงัก ดวงตาเบิกกว้าง ราวกับถูกฟ้าผ่ากลางใจ ไม่ไม่จริง ข้าไม่เคยทิ้ง มาลัยเธอต่างหากที่หายไป เสียงสั่นเครือแผ่วลง เต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่กดทับมานาน แทนหอบหายใจ โลกทั้งใบหมุนวน ความจริงสองด้านปะทะกันในหัว ไม่มีทางรู้ว่าอะไรคือเรื่องจริง ชายคนนั้นก้าวเข้ามาใกล้ เงามืดของเขาปกคลุมร่างเล็กเกือบมิด มือหนายื่นออกมา สั่นไหวด้วยความสิ้นหวัง ข้าคือพ่อของเจ้า เสียงนั้นแตกพร่า เหมือนจะขาดใจตาย แทนสะดุ้ง ถอยหลังจนหลังชนกำแพงเย็นเฉียบ หัวใจเต้นแรงราวกับจะระเบิดออกมา เขาอ้าปากจะปฏิเสธ แต่ลมหายใจกลับติดขัด เสียงขาดหายกลางลำคอ มือของชายคนนั้นวางลงบนบ่าของแทน สัมผัสหนักและร้อน ไหลทะลุเข้าไปถึงกระดูก เลือดเนื้อในกายเจ้าคือของข้า ไม่มีทางหนีได้ เสียงรอบข้างเงียบงัน แม้แต่สายลมก็หยุดพัด เหลือเพียงเสียงหัวใจดังก้อง น้ำตาของแทนไหลพราก มือเล็กกอดน้องแน่นขึ้น ดวงตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ถ้าพ่อจริง ทำไมปล่อยให้เราลำบาก ทำไมแม่ต้องร้องไห้ทุกคืน ทำไมผมกับน้องต้องอด คำถามพุ่งออกมาเหมือนหอกแหลม แทงลึกเข้าไปในหัวใจของชายตรงหน้า เขาสะดุ้ง ใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวด น้ำตาไหลไม่หยุด ข้าไม่รู้ ข้าไม่เคยรู้เลยว่าเจ้ามีอยู่จริง เสียงแผ่วพร่าดังราวกับคำสารภาพ แทนกัดริมฝีปากจนเลือดซึม ความจริงนี้ทำให้เขาสั่นไปทั้งร่าง สิ่งที่เขาเชื่อมาตลอด อาจไม่ใช่ความจริงอีกต่อไป เงียบงันปกคลุม มีเพียงเสียงร้องไห้เบาๆของน้องสาว และเสียงหอบหายใจของทั้งสอง ในความมืด ไฟถนนส่องสลัว เงาสองร่างทับซ้อนกันบนกำแพงเก่า เหมือนชะตากรรมที่หลีกหนีไม่พ้น แสงไฟจากอีกฝั่งถนนสาดเข้ามา เสียงฝีเท้าเร่งร้อนดังใกล้เข้ามา เป็นเสียงของแม่ค้าและคนในตลาด ที่วิ่งตามออกมาเพราะเป็นห่วงเด็กชาย แทนเจ้าปลอดภัยหรือไม่ เสียงตะโกนดังขึ้น แทนหันไป เห็นใบหน้าที่คุ้นเคยของป้าข้างบ้าน หญิงชราที่เคยให้เศษข้าวกับเขายามหิว น้ำตาเอ่อขึ้นอีกครั้ง เขาร้องออกมาอย่างสิ้นหวัง ช่วยผมทีเขาจะเอาผมไป ฝูงชนกรูเข้ามา ล้อมรอบร่างสูงในชุดสูท เสียงตะโกนดังก้อง อย่ามายุ่งกับเด็ก เจ้ามีสิทธิ์อะไร ชายคนนั้นหันมองผู้คน สายตาคมกริบเปลี่ยนเป็นดุดัน แต่อีกด้านยังเต็มไปด้วยน้ำตา ข้ามีสิทธิ์ เพราะเด็กนี่คือลูกของข้า คำประกาศนั้นก้องสะท้อน ผู้คนรอบข้างนิ่งงัน สายตาเบิกกว้างด้วยความตกใจ แทนยืนตัวสั่น ดวงตาแดงก่ำมองไปรอบๆ ทุกคนกำลังจ้องเขา เหมือนเขาเป็นสิ่งแปลกประหลาด หัวใจบีบแน่น ความอับอายความสับสน และความกลัวทับถมจนแทบขาดใจ เขากรีดร้องออกมา เสียงสั่นเครือเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ไม่ ผมไม่ใช่ลูกของคนรวย ผมเป็นแค่เด็กขายขนมปัง เสียงนั้นก้องสะท้อนในความเงียบ เหมือนคำตัดสินของโชคชะตา ทำให้หัวใจทุกคนที่ได้ยินสั่นสะท้าน ชายในชุดสูททรุดลง เข่าแตะพื้นแข็งกระด้าง น้ำตาไหลไม่หยุด ราวกับสูญเสียโลกทั้งใบไปตรงหน้า แทนกอดน้องแน่น หายใจทีรัว หัวใจแตกสลายจนไม่เหลือชิ้นดี และในค่ำคืนนั้น กลางเสียงสะอื้นและสายตาที่จับจ้อง ความจริงอันโหดร้ายได้เปิดเผยออกมา แต่ไม่มีใครรู้ว่า เรื่องเลวร้ายที่แท้จริงกำลังรออยู่ข้างหน้า ค่ำคืนนั้นเงียบงัน แทนกอดน้องแน่น หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดจากอก ชายในชุดสูทนั่งลงกับพื้น มือกุมหัว น้ำตาไหลพราก เต็มไปด้วยความเสียใจและความเจ็บปวด แทนเงยหน้ามอง ความกลัวปะปนกับความสงสัย ไม่เข้าใจว่าแม่ของเขาเกี่ยวข้องกับเรื่องทั้งหมดอย่างไร ทันใดนั้น หญิงสาวคนหนึ่งปรากฏตัวจากเงามืด ร่างสูงโปร่ง ดวงตาแดงก่ำ มาลัยแม่ของแทน แทนตัวแข็งทื่อ น้ำตาคลอ ไม่คิดว่าจะได้เห็นแม่ในเวลานี้ มาลัยวิ่งเข้ามา กอดแทนแน่น เสียงสะอื้นผสมความโกรธ แทน แพรอย่ากลัวนะ แม่มาที่นี่แล้ว ชายในชุดสูทเงยหน้ามอง ใบหน้าเต็มไปด้วยความเจ็บปวด มาลัยทำไมเจ้าต้องซ่อนลูกของข้า ทำไมถึงไม่บอกข้าเลย มาลัยถอยออกเล็กน้อย สายตาเย็นเฉียบ แต่เต็มไปด้วยความเศร้า เพราะถ้าเจ้าเจอ ชีวิตของแทนและแพรจะไม่ปลอดภัย แทนสับสน หัวใจสับสนจนแทบระเบิด แม่ ทำไมครับ ทำไมเราต้องหนีพ่อ มาลัยลูบหัวแทนเบาๆ น้ำตาไหลพราก ลูกแทน พ่อของเจ้าเขาไม่ใช่คนที่เจ้าคิด เขาเขาเต็มไปด้วยความโหดร้าย ถ้าเจอเขาเจ้าจะถูกทำร้าย ชายในชุดสูททรุดตัวลง หัวใจสั่น น้ำตาไหลไม่หยุด ข้าไม่ได้โหดร้าย แม่ของเจ้าทิ้งข้าไปเอง มาลัยส่ายหัว ใบหน้าดุดัน เจ้าโกหก ข้าไม่เคยทิ้งลูก ข้าเพียงต้องปกป้องเขาจากความโลภและอำนาจของเจ้า แทนเริ่มตระหนัก ทุกคำพูดของแม่เต็มไปด้วยความจริง หัวใจสับสนจนแทบไม่รู้ทางออก มาลัยกอดแทนและแพรแน่น เสียงสะอื้นของเธอดังก้อง เราอยู่ด้วยกัน จะไม่ให้ใครเอาเจ้าไปอีก ชายในชุดสูทลุกขึ้น สายตาคมเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ข้า ข้าอยากได้ลูกคืน อยากให้เจ้ารู้ว่าข้ารักเจ้ามาก มาลัยมองเขา สายตาเย็นแต่มีความเศร้าแทรกอยู่ ความรักของเจ้ามันทำให้เจ็บมาก เจ็บจนแม่ไม่อยากให้แทนต้องเจ็บด้วย แทนรู้สึกเหมือนหัวใจแตกสลาย ทั้งรักทั้งกลัวทั้งสงสัย ทุกอย่างผสมกันจนไม่สามารถหายใจได้เต็มปอด ชายในชุดสูทก้าวเข้ามาใกล้ มือยื่นออกมาอีกครั้ง แต่แทนถอยห่าง กอดน้องแน่นจนแทบขาดใจ ปล่อยผม ผมไม่ไปกับพ่อ เสียงเล็กๆแผ่วแต่หนักแน่น เต็มไปด้วยความกลัวและความเด็ดเดี่ยว มาลัยมองแทน ดวงตาเต็มไปด้วยความภูมิใจและความเจ็บปวด เธอเอื้อมมือจับมือแทน ลูกแม่อยู่ตรงนี้แล้ว แม่จะไม่ปล่อยให้ใครทำร้ายเจ้าอีก ชายในชุดสูทยืนตัวแข็ง น้ำตาไหลพราก ความเจ็บปวดเก่าๆท่วมท้นหัวใจ เขารู้ว่า ความจริงและอดีตกำลังแยกพวกเขาออกจากกัน แทนมองไปยังชายคนนั้น ดวงตาเต็มไปด้วยความกลัวและความสับสน ทำไมพ่อทำไมไม่เคยถามไถ่ ทำไมต้องปล่อยให้แม่ต้องลำบาก ชายในชุดสูทเงียบ สายตาเหมือนหลุดออกไป เหมือนกำลังย้อนกลับไปในความทรงจำอันเจ็บปวด มาลัยยืนข้างแทน ลูบหัวน้องสาว ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยรอยย่นจากความเหน็ดเหนื่อย ลูกทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะความโลภและความกลัว แม่ต้องปกป้องเจ้าและแพร แทนค่อยๆหายใจ แต่หัวใจยังคงสั่น ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้เขาไม่สามารถเข้าใจโลกใบนี้ได้ ชายในชุดสูทก้าวเข้ามาใกล้อีกครั้ง สายตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด แทน ข้าขอโทษ ข้า ข้าไม่ได้รู้ตัวว่าเจ้าอยู่ตรงนี้ แทนกอดน้องแน่นขึ้น หัวใจยังเต้นแรง แต่เสียงสะอื้นเบาลง เหมือนยังคงพยายามทำความเข้าใจ มาลัยหันไปมองชายในชุดสูท สายตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความเด็ดเดี่ยว ข้าไม่ให้เจ้าเอาเด็กไปอีก ไม่ว่าข้าจะรักเจ้าแค่ไหน ลูกของข้าแทนและแพร ต้องปลอดภัย ชายในชุดสูทหยุดชะงัก น้ำตาไหลพราก มือสั่น ใบหน้าซีดเซียว เขารู้ว่าไม่มีทางเอาชนะมาลัยได้ แทนรู้สึกถึงความปลอดภัยเล็กๆ แต่หัวใจยังเต็มไปด้วยความสับสน ทั้งกลัวทั้งสงสัยทั้งเจ็บปวด ทุกอย่างปะปนกันจนไม่รู้จะหายใจอย่างไร มาลัยกอดแทนและแพรแน่น เสียงสะอื้นค่อยๆลดลง ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า แต่ดวงตายังคงเฝ้ามองชายในชุดสูทราวกับเตือนว่า ไม่มีใครมาทำร้ายลูกของเธอได้อีก ชายในชุดสูทยืนมอง น้ำตายังคงไหล หัวใจเหมือนแตกสลาย เขาไม่เคยคิดว่าจะเจอความจริงแบบนี้ และไม่เคยคิดว่าจะสูญเสียลูกไปอย่างแท้จริง แทนและแพรอยู่ในอ้อมกอดของแม่ หัวใจเริ่มสงบลงเล็กน้อย แต่ความสับสนยังคงอยู่ ความจริงที่เพิ่งเปิดเผย เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความกดดัน กลางตลาดเงียบงัน ผู้คนมองภาพตรงหน้า ไม่กล้าแม้แต่จะหายใจ เพราะทุกสิ่งที่เกิดขึ้น เต็มไปด้วยความจริงที่โหดร้าย แทนหันไปมองแม่ น้ำตาคลอ เสียงเล็กๆดังเบาๆ แม่เราปลอดภัยใช่ไหมครับ มาลัยลูบหัวแทน รอยยิ้มบางเบาแต่เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า ใช่แม่อยู่ตรงนี้แล้ว ไม่มีใครทำร้ายลูกของแม่ได้อีก ชายในชุดสูทยืนห่าง น้ำตาไหลพราก สายตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เขารู้ว่าไม่สามารถแก้ไขอดีตได้อีก แทนยืนกอดน้องแน่น ทุกอย่างรอบตัวเงียบสงัด ยกเว้นเสียงหัวใจที่เต้นรัว และเสียงสะอื้นเบาๆของแม่ แสงไฟถนนสาดลงบนใบหน้า แสดงให้เห็นร่องรอยของความเหนื่อยล้า และความจริงอันโหดร้ายที่พวกเขาเพิ่งเผชิญ ค่ำคืนนั้น กลายเป็นคืนที่แทนและแพรจะไม่มีวันลืม ความจริงความเจ็บปวด และความรักที่เต็มไปด้วยความสับสน ทุกคนในตลาดเงียบ จับจ้องภาพตรงหน้า น้ำตาความเศร้า และความช็อกที่โอบล้อมทุกชีวิต แทนหายใจลึก พยายามทำความเข้าใจทุกอย่าง หัวใจยังคงเต้นแรง แต่เขารู้แล้วว่า โลกของเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ค่ำคืนนั้น ตลาดเงียบสงัด ลมเย็นพัดผ่าน ใบไม้สั่นไหวเบาๆ เสียงหัวใจของแทนและแพรเต้นแรง แต่ครั้งนี้มีความปลอดภัยแฝงอยู่ มาลัยกอดเด็กทั้งสองแน่น จูบหน้าผากแทนและแพร น้ำตาไหลลงช้าๆ แต่รอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าเหนื่อยล้า ชายในชุดสูทยืนมองจากระยะไกล สายตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความเสียใจ เขารู้แล้วว่าไม่สามารถเอาเด็กไปจากแม่ได้อีก และสิ่งที่เขาทำก็ไม่สามารถแก้ไขอดีตได้ แทนก้มหน้ามองน้องสาว หัวใจที่เต็มไปด้วยความกลัวและสับสนเริ่มสงบ เขารู้แล้วว่าแม่จะปกป้องพวกเขา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น มาลัยหันไปมองชายในชุดสูท สายตาเย็นแต่เต็มไปด้วยความเศร้า ลูกของเราต้องปลอดภัย เราจะไม่ยอมให้ใครทำร้ายเขาอีก ชายคนนั้นพยักหน้าเงียบ น้ำตาไหลพราก และก้าวถอยไป ทิ้งความเจ็บปวดและความรักที่ไม่สมหวังไว้เบื้องหลัง แทนและแพรนั่งลงข้างแม่ อ้อมกอดของเธอเป็นที่พึ่งพิงปลอดภัย เสียงสะอื้นค่อยๆลดลง หัวใจเล็กๆเริ่มสงบ โลกที่เต็มไปด้วยความสับสน เริ่มมีความอบอุ่นแผ่วเบา แม่ครับ เราจะปลอดภัยใช่ไหม แทนถามเบาๆ มาลัยลูบหัวเขา รอยยิ้มอ่อนโยนปรากฏบนใบหน้า ใช่แม่อยู่ตรงนี้ ไม่มีใครทำร้ายลูกได้อีกแล้ว ฝูงชนรอบตลาดค่อยๆผละออก ผู้คนยังซุบซิบ แต่ไม่กล้าก้าวเข้ามาใกล้ ทุกคนรู้แล้วว่า เด็กชายและน้องสาวอยู่ในความปลอดภัยของแม่ แทนมองไปรอบๆ เห็นไฟถนนสะท้อนเงาของตนเอง และเงาของแม่ที่คุ้มครองพวกเขา หัวใจเริ่มอบอุ่นขึ้น แม้ว่าความจริงที่เพิ่งถูกเปิดเผยจะเจ็บปวด มาลัยยืนขึ้น ยิ้มบางๆ จับมือแทนและแพรแน่น ชีวิตเราจะไม่ง่าย แต่เราจะอยู่ด้วยกัน และจะผ่านทุกอย่างไปด้วยกัน ชายในชุดสูทยืนมอง น้ำตาไหลพรากอีกครั้ง แต่เขาไม่ขยับ เหมือนยอมรับความจริง และเลือกปล่อยให้พวกเขาไป แทนหันไปมองน้องสาว รอยยิ้มเล็กๆปรากฏบนใบหน้า หัวใจอบอุ่นขึ้น แม้โลกภายนอกยังเต็มไปด้วยความเจ็บปวด แต่ในอ้อมกอดของแม่ พวกเขาพบความปลอดภัยและความรัก ค่ำคืนนั้น ลมเย็นพัดผ่าน ตลาดกลับมามีชีวิตช้าๆ แต่สำหรับแทนและแพร โลกของพวกเขาเริ่มใหม่ ด้วยแม่ที่รักและปกป้อง และความอบอุ่นที่ไม่เคยมีใครพรากไปได้อีก และแม้ความจริงบางส่วนยังเจ็บปวด แทนรู้แล้วว่า รักและความปลอดภัยของครอบครัว เป็นสิ่งที่มีค่าเหนือสิ่งอื่นใด เด็กชายกอดน้องแน่น มองแม่ที่ยืนอยู่ข้างหน้า หัวใจเต็มไปด้วยความมั่นใจ พวกเขาจะไม่ปล่อยมือกันอีก ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต ค่ำคืนนั้น จบลงด้วยความเงียบสงบ แต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น ความรัก และความปลอดภัยที่เด็กทั้งสองไม่เคยสัมผัสมาก่อน นี่คือตอนจบที่สมบูรณ์ของเรื่องครับ เรื่องจบด้วยความอบอุ่นของครอบครัว แต่ยังคงความสะเทือนใจและความกดดันของอดีตไว้เพื่อสร้างอารมณ์สมบูรณ์สำหรับผู้ฟัง